สวัสดีค่ะทุกคนคลิปแกะพัสดุอีกแล้วนะคะ รอบนี้ก็มีของทั้งหมดเท่านี้เลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง อ๋อ อันนี้มีแท็กรีวิวอยู่ตรงนี้นะคะ มีของแถมมาให้ด้วยนะคะ เป็นอันนี้ อ่า ของที่เราซื้อมาก็คือเป็นการ์ดยูตะเชอรี่บอมนะคะ ก็เป็นยูตะใบนี้นะคะ ก็คือเป็นเลนตินะคะแทยอนกับ Taeyong แล้วก็ได้การ์ดด้วยนะคะ เดี๋ยวแกะการ์ดออกมา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บในแฟ้ม นี่เลนตินะคะ แล้วก็นี่การ์ด คือช่วงที่แบบออกกู๊ดเยอะๆอะ คือช่วงนั้นเราไม่ค่อยมีตังค์ไว้ทุกคน คือทั้งซื้อบ้างซื้ออย่างอื่นไปมันก็ นั่นแหละ คือมันจะตามเก็บกู๊ดทุกอันก็ไม่ได้ถูกไหม ก็เลยซื้อเฉพาะที่อยากได้แล้วแบบว่าพอเวลาผ่านมางี้ก็ค่อยมาซื้อตามเก็บนะคะ หลักฐานว่าเป็นการรับพัสดุช่วงโควิดก็คือรอยสเปรย์แอลกอฮอล์ อันนี้ก็เป็นพวกกระดาษโน้ตแล้วก็สติกเกอร์ของแถมนะคะ ก็คือเป็นร้านนี้นะคะ ร้านที่เราเคยแกะไปในคลิปก่อนๆแล้วเราบอกว่ามันมีของบางส่วนที่ยังมาไม่ถึง เพราะว่าเขาดีลมาจากญี่ปุ่นนะคะ ก็คือการ์ดใบนี้ นี่เป็นการ์ดที่ Taeyong ถ่ายคู่กับพี่แทมิน อันนี้นะคะ อุ๊ยน้อง ก็คืออันนี้น่าจะเป็นของแถม น้อง Taeyong ย่านะ โอ้ยทุกคนคือเล็บเราแบบพังไม่ไหวแล้ว เพราะว่าไม่ได้ไปทำนาน ก็คือเป็นน้องตุ๊กตา Taeyong ย่านะคะ พร้อมกับสติกเกอร์แสนน่ารักอันนี้ ปกติเราเป็นคนไม่ค่อยซื้อตุ๊กตาที่แบบพวกมาสคนเกาหลีหรือคนจีนทำอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าไม่รู้อะรู้สึกว่ามันก็มันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเหมือนเราทำขึ้นมาเองอะไรเงี้ยใช่ปะ นั่นแหละ แต่ว่าน้องคนนี้ก็อืมน่ารักดี แล้วก็เห็นคนถ่ายรูปกับน้องเยอะมาก ก็เลยอ่ะซื้อมาด้วย <laughs> มาถ่ายรูปมาแต่งตัวให้น้องอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็คือแบบเฉลยแล้วว่าเป็น Wish Card Set นะคะ อ๋อ อยู่นี่ นี่เป็นการ์ด Taeyong นะคะ ตอน Make a Wish มีสอง อ๋อ อยู่นี่ สองใบ แล้วก็อันนี้ เป็นการ์ดโฮโลแกรมใบหนึ่งแล้วก็การ์ดแบบธรรมดาใบหนึ่งนะคะ ก็คือ มีความว่าชอบการ์ดโฮโลแกรมมาก แต่ว่าตอนแรกไม่เคยซื้อไว้เลย เพราะว่ามันเป็นการ์ด goods คือก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยซื้อการ์ดจาก goods เท่าไหร่ แต่ก็การ์ดโฮโลแกรมมันสวยอะทุกคน เป็น Taeyong สองใบแล้วก็ น้องอันนี้อีกนะคะ สามใบเลยเหรอ อืม อันนี้นะคะ บอกแล้วว่า in love กับการ์ดโฮโลแกรม ก็คือเป็น standee Taeyong นะคะ กับการ์ดตอน สองพันยี่สิบ อันนี้นะคะ กับ โฮโลแกรมใบนี้ นี่นะคะ เป็นของแถม แล้วก็สิ่งนี้คือสติกเกอร์แพ็คนะคะ เอ้ย photo pack ตอน เอ่อ ของ Season Greeting นะคะ ตอนนั้นเราไม่ได้ซื้อ แล้วก็แบบมาอยากได้ทีหลัง ของก็อยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะเอาการ์ดออกมา เป็น Taeyong ใบนี้ กับ Taeyong อันนี้นะคะ น่ารักมาก มันต้องเปิดจากข้างหน้า อันนี้ก็คือของที่เราสั่งมานะคะ จึงเป็น photobook นะคะ Hello Seoul ซึ่งมันออกมาตอนไหนไม่รู้ คือน่าจะออกมาก่อนที่เราจะมาตาม เอ็น ซี ที อยากได้สีมันน่ารักดี แล้วก็เจอคนปล่อยแบบว่าราคาโอเคนะคะ ก็เลยสั่งมา นี่มีแผ่นซีดีนี้ด้วย ถัดมาที่ชิ้นสุดท้ายนะคะ ไม่กล้าลงคัตเตอร์ลึกด้วยเพราะว่ากลัวโดนของ คือ ของตรงนู้นคือแบบกระจายกระจายหมดแล้ว ก็คือเขาแบบดามมาหลายชั้นมากๆ จ้านา ของที่เราซื้อมาก็คือสิ่งนี้นะคะ น้องคือ โปสทรายสด Taeyong นะคะ เจอคนปล่อยราคาแบบดีมากๆ ก็เลยซื้อมาเนาะ ตอนแรกก็คือมีแพลนจะซื้ออยู่แล้ว แต่ก็แบบก็ก็ยังไม่ได้อยากซื้อขนาดนั้น แต่ว่าพอแบบพอเจอคนปล่อยราคานี้ก็เลยเอาเลย นี่ลายเซ็นสด Taeyong นะคะ ลายเซ็นสวยมาก เก็บน้อง เข้าเหมือนเดิม ของรอบนี้ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะ enjoy กันนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ไปตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะ ก็หลังจากนี้เราจะเปิดเทอมแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมาได้บ่อยเท่าเดิมไหม แต่ว่าก็ จะพยายามมาบ่อยๆ บ๊ายบายค่ะ